ทดสอบการปลูกผักน้ำเบตงจากการใช้เมล็ด ก็ตามที่เห็นนะครับผม ผักน้ำเบตงศัตรูเขาจะเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นหนอนเป็นเพลี้ย เราต้องป้องกันให้ดี ผักที่มีคุณค่าสูง อย่าว่าแต่คนเลยครับผม พืชปลา พวกพืชพวกนี้ปลาชอบกินหนอนชอบกิน แมลงศัตรูพืชเยอะเลย นี่ทดสอบให้ดูว่า เวลาเราจะปลูกผักน้ำเบตง หรือวอเตอร์เครสฝรั่งเศส โดยไม่ได้ใช้ยาสารพิษในการปลูก เราจะปลูกได้ไหม วันนี้ก็ให้น้องๆเขาใช้เป็น organic killer ในการพ่นป้องกันหนอนนะครับผม หนอนจะเยอะแมลงจะเยอะ ถ้าใครปลูกผักน้ำเบตง หรือวอเตอร์เครสฝรั่งเศส แต่ลุยกันครับผม ปลูกได้โลนึงก็หลายร้อยบาท ลุยกันครับผม